ตามคำเรียกร้องนะครับผมในครั้งนี้ผมจะทำการเอาผลสีม่วงไปล่าเจ้าทะเล ซึ่งการล่าเจ้าทะเลนะครับผมผมจะพยายามคัดแต่ Rumbling Water นะ แต่ถ้าสมมุติเราไม่เจอเนี่ยก็คืออย่างน้อยเราจะต้องตีสามตัวขึ้นไปเว้ยเดี๋ยวไปรอดูนะครับผมว่าผลไม้ที่มีสีม่วงนั้นจะมีผลอะไรบ้าง และผมจะผ่านเจ้าทะเลไปได้หมดหรือเปล่าเหมือนเดิมนะครับผมผลไม้ที่มีสีม่วงเนี่ยก็คือตอนผลถือนะครับผมจะต้องมีสีม่วงแซมอยู่เล็กน้อยผมก็เอานะครับทุกคนนี่คือหน้าตาของผลไม้ปีศาจที่มีสีม่วงและผมคัดมาแล้วเว้ยทุกคนบอกเลยนะครับผมว่าแต่ละผลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่มั้งยกเว้นในผลนี้แล้วก็ผลนี้เรามาเริ่มสุ่มผลกันเลยดีกว่านะครับผม let's go ผลสีม่วงผลแรกที่เราจะเอาไปล่าเจ้าทะเล โอ้ my god ผล dark ว่ะทุกคนกูไม่รู้ว่าจะผ่านได้ไหมนะอะไรลอยมา เฮ้ยร้าน Crystal Shop มีทุกอย่างสำหรับเกมมาแรงเพชรวิบวับใน เก้าสิบเก้า คืน หรือจะเป็นต้นไม้โจมตี brainrot สุดเฟี้ยว game pass กับการกดผลใน Blox Fruits บริการตัวเองได้ง่ายๆผ่านเว็บพร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบเร็วทันใจได้ของไวปลอดภัยร้อยเปอร์ร้าน Crystal Shop สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปผล dark โอ้ ไม่ได้เล่นนานมากสมัยนี้นี่ก็ไม่ค่อยมีคนเอาผล dark ไป พี วี พี ด้วยนะครับผม warp ได้อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าข้อดีของผล dark เลยนะ เฮ้ยเจอเจ้าง่ายเกินแต่ว่าไม่ใช่ Rumbling Water นะครับผมโอเคกูประเดิมแบบอย่างนี้ก็ได้นะฮะ อุ้ย skill Z ใช้ได้ด้วยนะครับผมตอนแรกนึกว่าจะใช้ไม่ได้โอ้แต่ skill C นี่แหละใช้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมผมจะไม่ใช้หมัดในการโจมตีเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะขี้โกงเกิน warp ขึ้น มันต้องใกล้ๆอย่างนี้ป่ะวะโอ้โหไม่ใช่ว่ะมันไม่โดนเลยอ่ะไม่มีทางฟันตีธรรมดาไปเรื่อยๆโอ้โหยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยเหรอเนี่ยถ้าสมมุติเราเจอ Rumbling Water ผมว่าน่าจะตุยดังนั้นเราต้องล่าทีละตัวอย่างเงี้ยแหละผมว่านะ ได้อยู่ skill V มา skill Z combo โอ้โห damage เก้าพันครับผมแจมแจมแจมมาเลือดเหลือนิดเดียวแล้วเว้ยไอ้เจ้าทะเล แม่งใกล้ตุย skill เริ่มรัวเห็นตอนนี้มีฟ้าผ่าด้วยนะครับผมแจมจัดโอ้ กูรอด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  มากันอีกตัวนะครับผมเออเลียงตัวเลียงคิวกันเข้ามาอันนี้พอได้ปั๊บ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 เอาดำน้ำไม่วะตอนนี้พระเอกเลยนะครับผมกูรอ skill V อย่างเดียวซึ่งแม่ง cooldown โคตรนาน เออหลบโอ้โหรอดไปเลือดเหลือ แปดพัน แล้วเนี่ย skill Z ก็ดีนะครับผมแม่งใช้โจมตีได้ damage ก็แบบไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นแล้วก็มันไม่ได้น้อยเกินไปอ่ะ ไม่น่าเรือกูมันเป็นเพราะไอ้ฉลามกูพอรู้เลยวันนี้มาโดนกูดูดซะดูดต่อเอาจังหวะก็กูใช้ skill ปุ๊บแม่งดำน้ำเฉยชาร์จชาร์จชาร์จ เลือดครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมแต่เลือดกูหายไปเกินครึ่งอันนี้ไม่ถูกต้องโอเคผมขออนุญาตเปิดเผานะทุกคนไม่งั้นกูตุยแน่แต่กูก็จะใช้แค่ผลเหมือนเดิมนะครับ ดู damage แรงขึ้นสวยมันใกล้ตุยละอย่า แล้วกูมาเจอ Rumbling Water อะไรตอนสุดท้ายวะเนี่ย กูจะรอดไหม เน้นโจมตีแบบหลายๆตัวพร้อมกันแต่ว่าเหมือนจะโดนตัวเดียวเลยนี่อันนี้อันนี้โดนหลายตัวอยู่พึบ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 โอ้ Rumbling Water ของแท้แม่งโอ้โหแม่งโหดมากปั๊บเป้าปั๊บเป้ามีสิทธิ์ไม่รอด ต้องจัดการให้ตัวหนึ่งก่อนและเลือดเราจะรีครับทุกคนกูไม่โดนใครเลย อาชึบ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 ปั๊บปั๊บ ว้าวไม่นะเลือดฉัน เลือดกูเลือดกูเลือดกู กูจะโอ้ สรุปคือกูไม่รอดว่ะแต่ถ้าสมมุติเรียงตัวอันนี้พอได้ผลต่อมานะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้เป็นผลอะไรต่อขอผลง่ายๆที่ใช้โจมตีเจ้าทะเลได้ผล Shadow อย่างนั้นเหรอเฮ้ยมันไม่ก็ ไม่ง่ายมั้งผล Shadow ผมรู้สึกว่ามันจะมีเอ่อสองสาม skill ที่มันน่าจะโจมตีไม่ได้แน่นอนไอ้อย่าง skill Z อย่างเงี้ยผมมองว่าไม่น่าจะใช้โจมตีได้เลย skill X น่าจะได้ skill C ไม่แน่อะแต่ว่าก็ลองดูก่อนนะครับผมบางทีมันอาจจะ work มาเนี่ยเดี๋ยวเราลอง test ระบบนะครับผมกับเจ้าทะเลตัวเดียวก่อน อาจจะได้ก็ได้อืม skill V เลยกูเปิดเลย อ่า skill Z ได้ไหมเฮ้ยได้นะเว้ยโอเค skill C ไม่ได้ว่ะทุกคน skill X skill X ก็ไม่ได้หรอ skill F อ่ะเหมือนจะไม่ เฮ้ยทำไมอ่ะทำไม skill X ใช้ไม่ได้วะ skill skill Z ใช้ได้อยู่นี่กูก็ดีใจ skill F ก็ใช้ไม่ได้ว่ะทุกคนอะไรกันครับเนี่ยอ๋อใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่แต่ว่าต้องขึ้นมาแบบบนหัวหัวมันหน่อย ปั๊บ โว้ว skill F บิน skill F บิน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคผมชาร์จอืม เฮ้ยไม่เฮ้ยทำไมกูเลือกโจมตีมันไม่โดนวะแต่ได้อยู่ได้อยู่ skill F ได้อยู่ นี่มันต้องแบบด้านล่างของตัวมันด้วยทุกคนแต่ว่า skill F นะครับผมจะต้องเป็นหัวหัว โอ้ โอ้ทันไหมทันไหมทันไหม โอ้โอ้ยังทันอยู่ยังทันอยู่ปั๊มโอ้โหเกือบแล้วกูเฮ้ยรอบนี้เจอเป็น Rumbling Water เลยว่ะอืม ปั๊ม โอ้กูชาร์จมาด้วยนะครับผมพลังเงาของอ้าย จะรอดไหมจะรอดไหมได้อยู่เนาะได้อยู่เนาะพยายามโจมตีกันแบบว่ารัวๆนะครับผมให้มันกระจายกระจาย เฮ้ย skill X ใช้โจมตีได้ว่ะทุกคน skill F บิน ตอนนี้เวลามันเป็นกลางคืนนะครับผมมันคือเวลาของผลเงาใช้ผลเงาล้วนครับ เลือดลดกันบ้างไหมเนี่ย โอเคเฮ้ยมีรถอยู่มีรถอยู่แล้วทำไม skill Z ของผมอยู่ๆมันก็โจมตีบ่ได้วะไปไป skill V กู cooldown ไวเว้ย เฮ้ยมันยิงรัวกันจังเลยอ่ะ ปั๊มโอ้โห skill V กูไม่โดนอุตส่าห์ชาร์จไว้ตอนนี้ damage กูมันโดนอะไรบ้างวะเนี่ย ไม่โดนเลยทำไมมันดูไม่โดนเลยวะช่วยด้วยเฮ้ยโดนอยู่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  ว้าว โอ้กูตุยโอ้โหแม่งผลสีม่วงจะสู้ Rumbling Water ไม่ได้เลยหรอตอนแรกผมก็งงนะครับผมว่าทำไม skill กูมันบอดหลาย skill มากแม่งใช้โจมตีอะไรก็ไม่ได้อยู่ๆ skill Z แม่งก็โจมตีไม่โดนโอ้โหตอนแรกเห็นว่าเป็นตอนกลางคืนแล้วเนี่ยมันคือเวลาของผลเงามาสุ่มผลกันอีกรอบนึงนะครับผมมาดูกันว่าผลต่อไปที่เราจะเอามาล่า Rumbling Water คือผลอะไรแจมกูบอกเลยว่าผลนี้เนี่ยของดียังไงกูว่าเอาชนะ Rumbling Water ได้แน่นอนสุดยอดเจอ Rumbling Water เลยกูอยากฟัดกับมึงอยู่อืมยังไงก็รอดครับผมกูบอกให้อุ้ยฟันได้ด้วยแม่งฟันธรรมดาได้ด้วยสุดจัดปั๊ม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 รุนแรงมาดิวะโอ้โหอุ้ย skill เดียวอย่าให้กูต้องเปิดร่างเอาจริงไงเจ้าทะเลมาเลยดีกว่ากูเปิดร่างเอาจริงเลยระหว่างฮีทนะครับผมปั๊บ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 อุ้ยไปแล้วหนึ่งไอไลหมาป่าสวยเลยโอ้โหไปอีกตัวหนึ่งแล้วครับผมแม่ง easy จัดรีบโผล่มาดิวะรีบโผล่มาดิวะโอ้โหแม่งฟันธรรมดาได้ด้วยโอ้ยอืมหมาป่าคลั่งหมาป่าคลั่งโย่ไม่เป็นไรระหว่างนี้กูฟันไปรอก่อนมาครับผม skill Z กู damage รุนแรงมากฟันฟันฟันจบโอ้โหว่าแล้วว่าผลนี้จะต้องเป็นผลที่สุดยอดมากหลังจากที่เราเจอกับ Rumbling Water ไปดูผลต่อไปกันเลยดีกว่ารีบสุ่มเลยนะครับผมเผื่อบางทีเราจะเจอ Rumbling Water อีกนะครับและผลต่อไปก็คือเฮ้ยนิดนึงนิดนึงนะโอ้โหผลซาวอ่ะทุกคนมันจะได้ปะวะผมคิดว่ามันน่าจะพอได้นะครับผมแต่ว่ามันไม่น่าจะ easy เท่ากับไอ้ผลหมาป่าเว้ยขออนุญาตหม่ำเลยเพราะว่าผมไม่มีถาวรไงแล้วทำไมกูขับเรือไม่ได้วะเฮ้ยเรือจะจมต่อหน้ากูไม่ Rumbling Water เรายังไม่เจอว่ะทุกคนแต่ว่าเราก็ลอง test กับแบบแค่ตัวเดียวก่อนก็แล้วกันเผื่อบางทีอาจจะสู้ไม่ไหวโอ้ skill C ใช้ได้อยู่นะครับผม skill V ก็โอเคโอ้แต่มันใช้โจมตีจริง cooldown นานมากเลยว่ะแต่ละ skill แต่เราสามารถใช้บินได้อยู่เพราะมันก็บินเร็วอยู่นะเฮ้ damage ใช้ได้ damage ใช้ได้เออมันต้องโดนเต็มๆอย่างนี้เว้ย damage มันจะโอเคก็โจมตีใช้ได้นะครับผมแต่ว่า damage ไม่รุนแรงเหมือนผลหมาป่านะโอ้ยเหมือนกูโดนอะไรวะเฮ้ยกูโดนอะไรเต็มไปหมดเลยอะโอ้ยเฮ้ยอะไรวะเลือดกูหายไปไหนหมดด้วยกูโดนฟ้าผ่าแน่เลยอ่ะมากูเจอ Rumbling Water นะครับผมกูรีบพุ่งไปเลยอืมกูมาแล้ว come on come on come on ใช้ผลดนตรีด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหรุนแรงจังวะนี่กูว่า skill C โอ้โหโดนหมดโดนหมดกูคิดไว้แล้วกูคิดไว้แล้วแต่ว่า skill X แม่งไม่ค่อยจะโดนนะครับผมนี่งงใจแม่งอะไรกูเตรียมเปิด skill C รอบๆใกล้ๆโอ้โห skill V ต้องโดนตัวใดตัวหนึ่งก็ได้วะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยปับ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  ปับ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 โดนลุมโดนลุมโดนลุมเมเดย์ไปเลยไปเลย skill ดิสโก้ขอตัวใดตัวหนึ่งให้ตุยก่อนได้ไหมแม่งไม่ตุยกันเลยอ่ะโอ้ยมีตัวหนึ่งจะตุยไว้ทุกคน กูรอ skill อยู่กูรอ skill อยู่ ปับปับปับสวยกูได้หิวเลือดฟรีไอ้น้องเฮ้ยผลดนตรีแม่งเอาไหวว่ะแม่งเอาอยู่ว่ะทุกคน เอ้ยมาแล้วตัวสุดท้ายเว้ยตัวสุดท้ายไม่โดน skill X ไม่โดนเอาเรื่องไหวอยู่นะเนี่ย อันนี้แบบผมไม่ได้ใช้หมัดได้ไม่ใช้ดาบอะไรเลยนะ skill V สุดท้ายกูว่าไปแล้วล่ะแม่ง เรียบร้อยครับผมโอ้โหผลดนตรีแม่งเอาชนะได้ว่ะทุกคนเพราะว่าทุก skill นะแม่งแทบจะโจมตีได้หมดเลยเว้ยจัดว่าแจ่มว่ะทุกคนโอ้โหเป็นผลที่สองที่เราใช้โจมตีได้แล้วมาดูกันนะครับผมว่าผลสุดท้ายเนี่ยเราจะได้เป็นผลอะไรมาโจมตีอุ้ยผลพิษเหรอวะเอาดีทุกคนผลนี้เนี่ยก็น่าจะใช้ตี
Yeah, boy.
Rumbling Water ได้อยู่นะครับผมนี่เดี๋ยวกู test ก่อนนะครับผมกับเจ้าทะเลตัวเดียวโอ้โหกูโดนจับกดเลยว่ะไหนใช้โจมตีอะไรได้บ้างโอเค skill Z ได้อยู่แล้วก็ skill C ชาร์จหน่อยแล้วก็ยิงเลยโอเคโดนครับผมเฮ้ยตีฟันธรรมดาได้ โอ้โหแจ่มกูบอกเลยว่าเอาชนะได้ละทุกคนเฮ้ยแต่ทำไมอยู่ๆเลือดกูมันเหลือแค่นี้วะอะไรวะเนี่ย กูจะรอดไหม รอดกลับไปขิงหน่อยสวยไปละหนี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 รู้จัดว่าแจ่มครับผมเดี๋ยวเรารอเจอกับ Rumbling Water กันเลยมาครับทุกคนกูเจอ Rumbling Water แล้วผลแก๊สไม่กลัว วู้วู้วู้โอ้โหฟันครับฟันฟันดูดู damage ดู damage เอาตัวใดตัวหนึ่งก่อนดีกว่า โอ้โหเรียกพวก โอ้โห damage หลบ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  skill C กดชาร์จค้าง ปั๊มปั๊มปั๊ม อือหืออือหือกูโดนรัวๆครับกูรีบฟันก่อนเอ้ยมันไม่มีตัวใดตัวหนึ่งจะตายเลยเหรอ กูขอเอาตัวนั้นก่อนเฮ้ยแม่งดำน้ำหนีตัวนี้ก็ได้ฟันฟันไปเฮ้ยนั่นไงแม่งโผล่มาแล้วทุกคนโย่ โย่กูจะตุยกูจะตุยสวย กูฆ่าได้ตัวหนึ่งชีวิตมึงจบแน่ทุก skill แม่งใช้โจมตีได้หมดเลยกูโคตรดีใจมากผลที่ล่าเจ้าทะเลได้อยู่นะโอเคเลยเฮ้ยทำไมเริ่มตีไม่โดนวะอะไรวะเนี่ย ไปเหลือตัวสุดท้ายนะครับผมตามเพื่อนมึงกันไปเลยอีกนิดนึงอีกนิดนึงตีธรรมดาฟันฟันฟันสวย easy มากนะครับผมกับ Rumbling Water ถึงแม้เราจะแบบว่าค่อนข้างมินมินเลยอะโอเคนะครับผมสำหรับในครั้งนี้นะฮะกับการเอาผลสีม่วงมาล่าเจ้าทะเลนะครับผมและล่าในโหมดของ Rumbling Water ด้วยนะมีสามผลนะครับผมที่เอาชนะได้ไปในรอบนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมกันด้วยแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมครั้งนี้ไปก่อนนะครับผม see you again นะครับบ๊ายบาย